สบายดีพี่น้อง โอ้ย คือมีแต่ทน มีแต่ทนนมทนยังไปหมดแต่บัดนี้ โอ้ ตายแล้วติ น้องมีบุญเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดคักปัญญัง ยืน โอ้อย่ามาหาว โอ้ อีหยังนี่ คืออีหยังนี่ หือ คืออีหยังนี่นั่น
แม่ มันคือหยังแม่
หือ
มันคือมาบ่
เต็มหมดนี่นะคืออีหยังนี่
คือนมบ่
แม่ลิงคิดว่าเพิ่นหลับเอาลูกนอนคิดว่าเพิ่นหลับ บ่ได้ยินเสียงยินหอบ ผัดหันมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นมออกดังออกยังเต็มหมดเดี๋ยวนี้มาโจมลูกก็ออกอีกบัดนี้ หาก็กินเข้าไปว่าหาในเมดเต้าซ้ำออกแล้วสิเฮ็ดจังใดบัดนี้หึ ทั้งขี้ทั้งหากยังบ่เซาอยู่ บ่ ทั้งขี้ทั้งหากยังบ่เซาอยู่ คนก็ซื่นอยู่จนแล้วหมดแหละกระดูกแขนนี่ เอี้ยใส่เจ้าของหากะสาหัวไปบางหัน เอาเสือมาให้น้องไหมลูกไหม เสือมาให้น้องไป ว่าออกแล้วมีแห้งบ่ ผูเต็มไปหมด เอี้ยออกแล้วมีแห้งบ่ อาบน้ำลูกอาบน้ำอีกบ่
อาบน้ำ
แม่มือนะมือน่ะก็มีแต่นม
ได้เสียง
แม่ใหญ่กับบ่สำบาย เป็นหวัดเป็นไอ
ลิงเด้
เป็นหวัดเป็นไอ
เอาแค่ไปให้ไปอาบน้ำเด้อมีบุญ
ผู้ไปเอากระตุกน้ำตัวนั้นมาดูนะ
น้ำจะได้
นะ แม่สิเช็ดให้น้อง
แม่เสือเลยบ่ แนม แนมหยัง
เงียบเอื่อย
อย่าไปเซ็ตมันช็อต บอกนะ บอกนะ อย่าไปเซ็ตยังแนมหนาอีกอยู่วะ อย่าไปเซ็ต มันช็อตอย่าไปเซ็ตมันช็อต อ้าวอย่ามาแนมหนาแนมหนานะ อย่ามาแนมหนา
บ่อ้วกกะขี้บ่ขี้กะอ้วกอยู่นี่แหละหมดมื้อ
อย่าไปเช็ดเป็นช็อตเอากระแนมหนาอีกอย่าไปเช็ดมันช็อตนะ อย่าไปเช็ด
แม่นบ่
มันช็อตนะ
จักหน่อยอ้วกจักหน่อยขี้อยู่
อย่าไปเช็ด มันช็อต
เบิ่งหูดังนะ
อย่าไปเช็ด มันช็อตอย่าไปเช็ด มันช็อต
น้อยอ้วกน้อยขี้น้อยอ้วกน้อยขี้ หมานี่ เดี๋ยวสิบ่มีแฮงย่างแล้วนี่ อันนู้นโซ เปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วเป็นยังจังเอียะเด้อย่าเฮ็ดบ่ได้จังว่ากัน มันเป็นเอียะน้ำเอียะหรือว่าเป็นน้ำนมบ่จักเนาะพี่น้อง
เอาไปทิ้งบอกแม่ เอาไปทิ้งบอกแม่
สิบ่ได้เปลี่ยนนมใหม่ซะบ่ หึ นี่มาแก้ให้เลย สิบ่ได้เปลี่ยนนมใหม่ซะบ่มีงก็ไปซื้อนมมามื้อเช้านี้2กล่องบ่สิไปเปลี่ยนซะบ่
เตะเป็นบ่
นม เพิ่นทางกำเมิด เบิ่งสิแก้ให้
ไม่ได้
นมเพิ่นทางกำเมิดแล้วก็ทางก็ไปซื้อมา พอมีแต่อ้วกกับอ้วก เปลี่ยนจากแลคโตเย็นไปกินตัวหยังบัดนี้ หรือว่าแพ้นมงัวบ่จักเนาะ อาการแพ้นมงัวแบบใดแม่ลิงก็บ่ฮู้บัด มีแต่เอี้ยอย่างเดียว
แน่นแน่นแน่น
มีแก้ให้น้อง แม่ลิงเคยสิจอทงใหม่เนาะ มียังเหลืออยู่นี่ สิบ่ให้กินสิเปลี่ยนกล่องใหม่ จอกว้างๆ ค่อยทอก ลิงสิจอกล่องใหม่เบิ่ง หรือว่าโอ้ยมันเหี่ยเลย
แกบวงมาหาเด้อ ไม่ได้บวงมาอย่างเงี้ย
มามันมาจับอันนี้ หรือว่ากล่องเก่ามันหมดอายุบ่แม่ลิงก็บ่ได้เบิ่ง
แม่แม่เราเอ๋ยดีตีแม่แม่ ปากข้าวขาว
อันนี้ก็ 2025ผู้จังหมด
ปากขา ผมขาวขาว
ลองแกะเบิ่งกล่องใหม่
ผม ดำดำหน้าผม
ถ้ากล่องนี้ยังเป็นอีกก็คือสิได้เปลี่ยน
เอาไปให้ของขวัญในครู
เอาบอยมาปัดไป
แม่เอาให้ เอาไว้ให้ของขวัญในครูหลายบอก ครูก็ดีจ้ะ
เปลี่ยนกล่องใหม่เบิ่ง ว่ายังสิเอี้ยอยู่บ่ เปลี่ยนกล่องใหม่เบิ่งยังสิเอี้ยอยู่บ่ โถโถ หาวดงดง หาวดงดงเหม็นเด้เหม็นข้าวนมเด้ เหม็นข้าวนมเด้ เหม็นข้าวนมเด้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  ถ้าเอี้ยบัดนี้ก็คือสิได้ แล่นไปในเมืองใหม่ ชื่อ สิกินของหยังบัดนี้ฮะบักหลาสิกินนมหยังบัดนี้ลูก น้ำสิเปลี่ยนเป็นนมหยัง มันบ่แซ่บบ่ตัวนี้นะ มันบ่แซ่บบ่จังเอี้ยสิ หึ มันบ่แซ่บบ่ กินน้ำไหม กินน้ำเกลือแร่ไหม น้ำเกลือแร่ แหน่น้ำเกลือแร่ก็บ่กินมีแต่อ้วก มากิน บ่กิน น้ำเกลือแร่ก็บ่กิน น้ำเกลือแร่ก็บ่กิน แล้วสิกินอีหยังแล้วสิกินอีหยังกินอีหยังกินอีหยัง สิกินอีหยัง สิกินอีหยังซะนะ ยังบ่ทันได้นอนแต่เช้านอนบ่ลูกบ่ บ่ายแล้วเด้นอนปะ นอนประมาณบ่ายแล้วปะ อีแม่ก็อยากนอนนะ อีแม่พี่อยากรับแทนเจ้า เนี่ย เนี่ย เมื่อยบ่ ฮะ เมื่อยบ่ เมื่อยแฮงอยู่ เมื่อยแฮงอยู่ เมื่อยแฮงอยู่บ่ เดี๋ยว จุ๊บนะ จุ๊บนะ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน มาให้จุ๊บก่อนมา จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเร็วๆมาเอาแก้มมาจุ๊บมา แก้มมาให้แม่จุ๊บมา มาแพงนะ นี่นะ เช้าไวๆที่ลูกหล่ะ เช้าไวๆทอน บ่ไข้บ่เป็นหวัดผันมาแพะผันมาอ้ว ผันมาอ้วก็มาขี้ หวัดไข้ก็บ่มีเช้าแล้วผันมาอ้วมาขี้อยู่นี่ หือ มันสิอิ่มกินแล้วก็ออกกินแล้วก็ออก อยากบ่ อยากบ่
แม่ระบาดเท่าไหร่บอก
อยากบ่ มานอนปะลูกปะแม่นอนปะ มาลิงเอาอันตุกน้ำมาให้น้องใหม่ดูกับ กระซ้ำนมนะแม่สิส่งนมให้น้องใหม่นะ มาลิง ยินว่าแม่ว่านะ เอากระซ้ำนมกับตุกหัวเสือมาให้น้องใหม่ ข่อยไปนอนกันเด้อป้าลุงบักหลาไปนอนกันเด้อบักหลาเมื่อยเอียนมออกแล้วก็เมื่อยไปนอนกันเด้อป้าลุงเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้บักหลาในเด้อ อาการแบบนี้มันต้องเปลี่ยนนมบ่พี่น้องมันต้องเปลี่ยนนมอยู่บ่ หือ เปลี่ยนบ่นมนั่น ไปแล้วป้าลุงสบายดีสบายดีบ๊ายบาย บาย บาย